สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อพี่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะรักทุกท่านคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับเราทำกับข้าวกันนะครับผมมานะครับผม เดี๋ยว ทำเมนูกันแรกนะครับวันนี้ผัดกะเพรากันนะครับผม โจ้สายเลยทำเองนะครับผม เอฟ ซีท่านคนนะครับผม ติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับผมก็จะช่องโจ้สายเลยนะครับ เอ้ย ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับผมช่วยติดตามคลิปนี้กันนะครับ มาเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับจากช่องโจ้สายเลยนะครับผมติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ เมนูวันนี้ทำกับผัดกะเพรานะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับใบผักกะเพรา เมนูวันนี้นะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านคนนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอย่าลืม ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม เมนู ก่อนแรกตามมาคิดก่อนนะครับผม ตามพี่ตามอะไรก่อนนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านคนนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านคนนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับผมใครมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับผมวันนี้ โจสูฝีมือทำกับไข่นะครับผมใบผัดกะเพราเลือด นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่จะยังไม่เฉลยนะครับว่าเมนูอะไรนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านนะครับที่อยู่กับซันโจ้สายเลยนะครับผม กับข้าวกันนะครับวันนี้จะทำเองนะครับผมทำกินเองนะครับ เอฟ ซี นะครับผม ตามพริกกันเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม ตามพริกกันเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม ที่สองนะครับ ส้มใบผักกะเพรากันนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักที่ให้มานะครับที่อยู่กับผม โจสายลุยนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมอย่าลืมติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเมนูทำกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวผักกะเพราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม เอฟ ซี เบื้องเบื้องเบื้อง จนออกเหนียวแล้ว เอฟ ซี เอ้ย มันนานเอาไว้นานยายเอาไว้นาน เอฟ ซี เอ้ย มานะครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะเราทุกท่านครับสวัสดีพ่อพ่อ แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคนที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม นี่ทำเมนูนะครับผม กะเพรานะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมจะซ่อนโจ้สายดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์เพื่อนดินด้วยนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม